สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาชมที่ดินเปล่า เก้าสิบ ตารางวา ทำเลทองเดินถึงทะเลบางแสนกันนะครับ ที่ตั้ง ถนนบางแสนสายหนึ่ง ซอย หก ตำบลแสนสุข อำเภอเมืองชลบุรี จังหวัดชลบุรี รายละเอียดดังต่อไปนี้ ที่ดินเปล่าขนาด เก้าสิบ ตารางวา ใกล้ทะเลบางแสน และถนนคนเดินบางแสนเพียง สองร้อยห้าสิบ เมตร หน้ากว้างติดถนนซอย สิบห้าจุดสี่ห้า เมตร ลึกประมาณ ยี่สิบสี่ เมตร ที่ดินถมแล้วแปลงสวย เหมาะทำโฮสเทล ร้านอาหาร หรือบ้านพักอาศัย นับเป็นทำเลทองที่หายากมาก เดินถึงแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยม จุดชมวิวแหลมแท่น รายล้อมด้วยร้านอาหารและสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย สถานที่ใกล้เคียงสำคัญได้แก่ ทะเลบางแสน สองร้อย เมตร ถนนคนเดินบางแสน สองร้อยห้าสิบ เมตร ชายหาดบางแสนเพียง หกร้อย เมตร จุดชมวิวแหลมแท่นเพียง สองร้อยห้าสิบ เมตร ห้างแหลมทองบางแสน มหาวิทยาลัยบูรพา โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพา วัดแสนสุขวิสุทธิวราราม โรงแรมและร้านอาหารมากมาย รวมถึงร้านสะดวกซื้อต่างๆ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับที่ดินแปลงสวยใกล้ทะเลบางแสนแปลงนี้ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือสอบถามราคากรุณาติดต่อโดยด่วนที่คุณเพลง ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สี่ เจ็ด สี่ ห้า หนึ่ง หรือคุณไทย ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ห้า สอง สี่ หรือแอดไลน์ที่ แอท ที เอช property investor.